วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม การให้พร พระบิณฑบาตให้พรควรหรือไม่ สมัยปัจจุบันมีโยมจำนวนมากเข้าใจผิดคิดว่าทำบุญใส่บาตรถวายทานแล้ว หากไม่ได้รับพรก็จะไม่ได้บุญ หรือได้บุญน้อย เมื่อรับพรแล้วจะได้บุญเต็มที่ แม้พระบางรูปก็มีความเข้าใจเช่นนั้น เมื่อฉันอาหารหรือรับอาหารบิณฑบาตของโยมแล้ว หากไม่ให้พรโยมจะไม่ได้บุญ ความคิดของโยมกับพระสมัยนี้ บางท่านตรงกัน คือโยมต้องการรับพรเพื่อจะได้บุญมากๆ พระต้องการให้พรเพื่อจะเอาบุญให้โยม เมื่อเป็นอย่างนี้ โยมทำบุญใส่บาตรถวายทานแล้ว จึงขนขวายแต่ในการรับพรอย่างเดียว บางท้องถิ่นจะถือเรื่องนี้อย่างจริงจัง พระรับบาตรต้องให้พรด้วย ถ้าไม่ให้พร โยมก็จะแสดงกิริยาอาการไม่พอใจ จนถึงต่อว่าต่อขานว่า พระอะไรรับบาตรแล้วไม่ให้พรใช้ไม่ได้ หรือบางครั้งถึงกับผูกโกรธพระรูปนั้นเลยทีเดียว และคิดอกุศลว่าจะไม่ใส่บาตรพระรูปนี้อีกต่อไป พอรุ่งขึ้น พระไปบิณฑบาต โยมก็ไม่ใส่บาตรจริงๆ ตามที่คิดไว้ แค่นั้นยังไม่พอ โยมบางคนพยายามจำชื่อของพระรูปนั้น พร้อมที่อยู่ เอาไปฟ้องหลวงพ่อที่ปกครองในเขตนั้นๆ เพื่อให้เรียกพระรูปนั้นมาอบรมสั่งสอน หลวงพ่อก็คล้อยตามถามโยมว่า พระรูปนั้นชื่ออะไรอยู่ที่ไหน โยมก็บอกว่า พระชื่อนี้อยู่วัดนั้น หลวงพ่อก็ให้โยมไปนิมนต์พระรูปนั้นมา และอบรมพร่ำสอนเป็นการใหญ่ว่า ท่านเราเป็นสมณะมีชีวิตเนื่องด้วยผู้อื่น ต้องทำตัวให้เป็นคนเลี้ยงง่าย บำรุงง่าย อย่าหัวดื้อ เวลาฉันอาหารหรือรับบาตรโยมแล้ว ควรให้พรทุกครั้ง ถ้าพระไม่ให้พร โยมจะไม่ได้บุญ จำไว้นะ ครั้งหน้าอย่าทำอย่างนี้อีก จึงน้อมรับโอวาทโดยเคารพว่า ผมจะไม่ทำผิดอย่างนี้อีกครับ หลวงพ่อ ถ้าพระรูปนั้นขืนทำผิดรอบสอง น่าจะโดนหนักกว่านี้แน่ เมื่อเป็นเช่นนี้ พระที่ท่านมาจากต่างถิ่น ก็ไม่นึกเลยว่าจะเป็นเรื่องร้ายแรงขนาดนี้ ปัจจุบันประเพณีให้พรขณะบิณฑบาตได้แพร่หลายไปยังภาคต่างๆของประเทศ เมื่อโยมชอบหรือต้องการอย่างใด พระท่านก็ทำอย่างนั้น เพื่อเอาใจโยมไม่อยากขัดใจ ทั้งไม่อยากขัดศรัทธา เดี๋ยวจะเป็นการทำศรัทธาของโยมให้ตกไป เรื่องนี้อาจจะเป็นเพราะพระกลัวจะเสื่อมลาภ กลัวโยมจะไม่ใส่บาตร เมื่อเป็นอย่างนั้น ท่านขวนขวายในการให้พรอย่างจริงจัง ไม่สนใจว่าโยมจะรีบไปธุระหรือไม่ ถ้าโยมคนไหนเจอพระท่านให้พรชุดใหญ่ ต้องนั่งประนมมือนานหน่อย เจอชุดเล็กก็เร็วหน่อย แต่โยมบางคนชอบชุดใหญ่ เท่าที่สังเกตดู ตอนที่พระท่านให้พรเสร็จ โยมจะสาธุเสียงดัง คงคิดว่าพระท่านให้พรเยอะๆได้บุญมาก โยมบางคนไม่ชอบก็นั่งบิดไปบิดมา กว่าพระท่านจะให้พรจบ บางครั้งไปทำงานแทบไม่ทัน เวลาบิณฑบาตในตลาดตอนเช้า พระอาจารย์นิยมให้พรแข่งกันเสียงดัง ดูเหมือนเป็นการประจบโยม เพื่อลาภสักการะ เพื่อให้โยมศรัทธา สถานที่กลางตลาดเช่นนั้น ผู้คนเดินสวนกันไปสวนกันมา โยมเบียดพระ พระเบียดโยม มือหิ้วของ บ่าสะพายย่าม อุ้มบาตรเดินไป ดูแล้วไม่เหมาะสม ไม่งามเลย ความจริงเรื่องบุญนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่ตรงที่พระท่านให้พร หรือไม่ให้พรแต่อย่างใด บุญนั้นเกิดขึ้นอยู่ที่เจตนาในการให้ทาน เมื่อมีเจตนาในการให้ทานเกิดขึ้น บุญก็เกิดขึ้นในขณะนั้น จะเห็นได้ว่า บางครั้งไม่ได้ถวายทาน ทั้งยังไม่ได้ใส่บาตร บุญก็เกิดขึ้นได้ เช่น โยมคิดว่าพรุ่งนี้เช้าจะไปทำบุญเลี้ยงพระที่วัด ขณะนั้นเจตนาในการบริจาคทานเกิดขึ้นแล้ว บุญก็เกิดขึ้น เรียกว่าปุพพเจตนา พอถึงตอนเช้า โยมก็ไปทำบุญเลี้ยงพระตามที่คิดไว้ ในขณะจัดอาหารหวานคาว หรือถวายอาหารพระ บุญก็เกิดขึ้นอยู่ตลอด เรียกว่ามุญจะเจตนา หลังจากถวายทานเสร็จแล้ว โยมระลึกถึงทานที่ทำไปแล้วเมื่อใด บุญก็เกิดขึ้นเมื่อนั้น เรียกว่าอปรเจตนา ระลึกถึงบ่อยๆ บุญก็เกิดบ่อยๆ ถึงโยมจะได้รับพร หรือไม่ก็ตาม นี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า บุญสามารถเกิดได้ทั้งก่อนให้ทาน ขณะกำลังให้ทาน และหลังจากให้ทานแล้ว ไม่เกี่ยวกับการให้พร หรือรับพรแต่อย่างใด ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ทานจะมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ต้องมีเจตนาประกอบด้วยการทั้งสาม คือ 1. ปุพพเจตนา ได้แก่ เจตนาคือความตั้งใจที่เกิดขึ้นก่อนการให้ทาน มีใจชื่นชมยินดี เมื่อเริ่มคิดว่าเราจะทำบุญให้ทานในวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้ เป็นต้น 2. มุญจเจตนา ได้แก่ เจตนาคือความตั้งใจที่เกิดขึ้นในขณะกำลังให้ทาน เช่น กำลังใส่บาตร กำลังถวายทาน เป็นต้น ก็มีใจเลื่อมใส 3. อปรเจตนา ได้แก่ ความตั้งใจที่เกิดขึ้นภายหลังการให้ทานเสร็จแล้ว มีใจปลาบปลื้ม นึกถึงทานครั้งใด ปลื้มใจทุกครั้ง สรุป โยมเวลาทำบุญใส่บาตรถวายทานแล้ว อย่าวุ่นวายอยู่กับการรับพรให้มากนัก จิตใจจะขุ่นมัว เปิดโอกาสให้กิเลสเข้ามาแทรกได้ง่าย บุญก็จะไม่เกิด พระท่านจะให้พรหรือไม่ โยมอย่าถือเอาเป็นสาระจริงจัง เมื่อเจตนาครบทั้งสามการแล้ว อานิสงส์จะงอกงามไพบูลย์ยิ่งขึ้น ดังได้กล่าวมาแล้ว